จับได้แล้ว หนุ่มหื่น ถีบจักรยานยนต์ฉกทรัพย์ขืนใจสาวค้นบ้านพักพบของกลางเสื้อผ้าใช้ก่อเหตุ ตำรวจบุกจับกุมหนุ่มราชบุรีวัย 37 ปี หลังพบพฤติกรรมก่อเหตุขี่จักรยานยนต์ประกบเหยื่อ ก่อนถีบให้รถล้มเพื่อชิงทรัพย์และพยายามขืนคนบ้านพักในอำเภอบ้านโป่งผงะเจอของกลางทางคดีเพียบตั้งแต่เสื้อผ้าและจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ แถมตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดพบเป็นสีม่วง เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าค่ำวันที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมาตำรวจฝ่ายสืบสวนภูธรจังหวัดกาญจนบุรี และฝ่ายสืบสวนภูธรท่ามะกาติดตามจับกุมตัวนายพิทักษ์ สงวนนามสกุล อายุ 37 ปีชาวจ.ราชบุรีได้ที่บ้านพัก อำเภอบ้านโป่ง โดยก่อนหน้านี้นายพิทักษ์เป็นคนร้ายก่อเหตุถีบจักรยานยนต์นางสาวเอ นามสมมุติอายุ 24 ปี เพื่อให้รถจักรยานยนต์ล้มก่อนเข้าชิงทรัพย์สิน และพยายามข่มขืนเหตุเกิดบริเวณทางเข้าวัดดอนสามงาม ตำบลท่าเสา อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อกลางดึกวันที่ 27 กค. 67 ที่ผ่านมา และเป็นคนร้ายที่เคยก่อเหตุลักษณะเดียวกันกับพนักงานสาวโรงงานทอผ้า เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคมที่ผ่านมาด้วย ในเบื้องต้นตำรวจพบของกลางเป็นเสื้อผ้าชุดที่ใช้ในการก่อเหตุ หมวกกันน็อกสีดำ หมวกแก๊ปสีแดง และหน้ากากอนามัย รวมถึงจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำทะเบียนครบ 87 ราชบุรี ขณะที่นายพิทักษ์ให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุถีบจักรยานยนต์ของนางสาวเอจนล้มคว่ำเพื่อชิงทรัพย์และพยายามข่มขืนจริง เจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมที่สภ.บ้านโป่ง พร้อมทำการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดพบเป็นสีม่วง ก่อนอายัดตัวไปสอบสวนต่อยังสภ.ท่ามะกาดำเนินคดีในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสและข้อหาชิงทรัพย์ต่อไป